อัสสลามุอะลัยกุมนะคะ สวัสดีนะคะ ลูกค้าทุกคนเลยนะคะ เจอเหมือนเดิมเลยนะคะ ฟีน่าปัตตานีนะคะ ตอนนี้นะคะฟีน่าจะแจ้งว่าตอนนี้ฟีน่ามีเพจนะคะ มีเพจนะคะ เป็นเพจฟีน่าปัตตานีช็อปเดี๋ยวฟีน่าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ อันนี้ฟีน่าจะมาชี้แจงนะคะ จะมาบอกต่อในการสรรพคุณหรือว่าอะไรใด ๆ นะ ลูกค้าขานะคะ คุณพี่นะคะฟีน่านะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ทุกสินค้าที่ฟีน่ากำลังจับจับสินค้าขายอยู่เนี่ยนะคะฟีน่าจะบอกว่าอย่างแรกเลยที่ฟีน่าคนนี้กล้าขายเลยก็คือเป็นอาหารเสริมชาย เป็นอาหารเสริมชายแล้วก็เป็นน้ำมันอุ่นน้ำมันนวดเพิ่มขนาดอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ฟีน่าขอเข้าเรื่องนะคะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาไม่แข็งไม่อึดไม่ทนนะคะ ไม่แข็งไม่อึดไม่ทนนะคะ มีปัญหาในด้านแบบอยากจะเพิ่มขนาดอะไรประมาณนี้ฟีน่าแนะนำว่าให้เป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยตัวนี้เป็นน้ำมันอูฐเป็นน้ำมันนวดเพิ่มขนาด แน่นอนพี่ฟีน่าเป็นคนโฆษณาฟีน่าเป็นผู้เป็นผู้ขายนะ แต่ฟีน่าอยากให้ลูกค้าเข้าใจตรงที่ว่าถ้าสินค้าไม่ดีจริงฟีน่าเองก็คงไม่กล้าเอามาขาย ซึ่งฟีน่าเนี่ยขายมานานหลายปีแล้วด้วย น่าจะหกปีห้าหกปีได้อยู่นะคะ อันนี้เป็นยี่ห้ออันต้านะ เป็นน้ำมันอูฐเป็นน้ำมันนวดเพิ่มขนาด แนะนำนะพี่นะ ลูกค้าต้องเข้าใจนะ หากว่าลูกค้าเนี่ยมีความต้องการอยากจะเพิ่มขนาดเป็นหลักนะ มีความต้องการอยากจะเพิ่มขนาดเป็นหลักๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้านะคะ สอบถามกับฟีน่าฟีน่าแนะนำว่าให้เอายาอูฐดีกว่า เป็นเป็นน้ำมันอูฐดีกว่า ซึ่งวิธีนวดเดี๋ยวฟีน่าก็จะส่งให้ดูนะคะ ฟีน่ามีให้อ่านนะคะ ลูกค้า ตัวนี้บอกเลย ใครมีความต้องการอยากจะเพิ่มอยากจะเปลี่ยนอะไรประมาณนี้บอกเลย เอาไว้นวดเท่านั้นนะคะ อย่างที่ฟีน่าบอกเรามีมีอะไรในการสอนนวดให้ใด ๆ นะ ตัวนี้บอกเลยสามารถนวดวันละสองเวลาเช้าก่อนนอน หรือถ้าลูกค้ารู้สึกว่าไม่ว่างอะไรประมาณนี้แนะนำว่าให้ลูกค้าเนี่ยนวดเฉพาะก่อนนอนอย่างเดียวก็ได้ แต่อยากหากว่าลูกค้าอยากให้ความกระชับความชัดเจนนะคะ แนะนำว่าสละเวลาก็คือเช้าแล้วก็ก่อนนอนนั่นเองมันจะดีที่สุดนะ แต่ลูกค้าไม่จำเป็นต้องพยายามแบบว่าเฮ้ยวันละวันละสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งบอกเลยลูกค้าทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาเป็นค่ำเป็นคืนนะคะ ตัวนี้นะคะเริ่มเห็นผลตั้งแต่หนึ่งสัปดาห์แรกทุกหยด บอกเลย สรรพคุณแบบ ทุกหยดจริงๆอะแต่ละหยดมันมันเป็นสรรพคุณแบบที่แบบมหาศาลอะฟีน่าเอาตรงๆนะฟีน่าไม่สามารถแบบว่า ไม่สามารถที่จะแบบว่า test ได้แต่ก่อนฟีน่าเคย test นะเปิดมากดมาพอกดอะมันจะเป็นหยดน้ำมัน ลูกค้า อย่างที่ฟีน่าบอกนะใครที่สั่งซื้อฟีน่าจะมีวิธีนวดให้นะคะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงสินค้าดีถ้าไม่ดีฟีน่าเองก็คงไม่เปิดหน้าตามาขนาดนี้ฟีน่าเป็นคนปัตตานีนะนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่แถวปัตตานีสามารถนัดรับได้ในเมืองนะคะเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม สอง สามได้เลยนะคะแล้วก็จะบอกว่า สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวเช่นหัวใจความดันเบาหวานนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ สามารถใช้ได้ทุกคนเลยนะคะ สามารถใช้ได้ทุกคนเลยนะคะ เอาไว้นวดเท่านั้นนะพี่นะนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะหนึ่งหลอด อันนี้เป็นหลอดมาตรฐานนะหนึ่งหลอดปริมาณสามสิบมิลสามสิบมิลสามารถใช้ได้หนึ่งเดือนนะคะ บอกเลยสามสิบมิลสามารถใช้ได้หนึ่งเดือน แล้วมันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มเห็นผลตั้งแต่หนึ่งสัปดาห์แรกนะคะ ขั้นต่ำนะ ขั้นปกตินะคะ แต่ถ้าบางคนนะคะ การตอบรับดีมาก สามวันสี่วันรู้สึกว่ามันอวบขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ บอกเลยดีมากนะคะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ นะคะ แล้วฟีน่าจะบอกนะสรรพคุณมันดีมาก ลูกค้าไม่จำเป็นต้องมากังวลว่ามันจะมีผลข้างเคียงมาตามหลังไหม ใช้แล้วมันจะเน่ามันจะเสียไหม อันนี้พูดง่ายๆนะลูกค้า อันนี้มันเป็นน้ำมันเอาไว้นวดภายนอกนะ เปรียบเทียบนะ บางลูกค้าก็คือลูกค้าเป็นคนบอกต่อกับฟีน่าเองว่า เนี่ยเขาคนนี้เคยมีเคยผ่านการฉีดเพิ่มขนาด แล้วปรากฏด้วยความว่าตอนนี้ผลข้างเคียงมันลามปามมัน อ่าเปรียบเทียบยังไงอ่ะลูกค้าคนนั้นบอกว่า จะบวมก็ไม่บวม จะบวมประมาณนั้นอ่ะ เออมันเอาตรงๆนะมันอันตรายมากเพราะว่าอะไรใดๆสารเคมีใดๆมันเข้าสู่ภายในเลือดนะคะ แต่อันนี้บอกเลยฟีน่าการันตีนะ หากว่าลูกค้าอยากได้ในการเพิ่มขนาด เอาที่สบายใจที่สุด เอาที่ปลอดภัยที่สุด เอาสิ่งที่แบบโอเคที่สุด บอกเลยนะตัวนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีออยนะ สินค้ามีออยลูกค้าไม่จำเป็นต้องเป็น ไม่ต้องกังวลเลย แล้วกรณีลูกค้านะคะ แต่ละท่านนะคะฟีน่าเข้าใจด้วยความว่าเศรษฐกิจด้วยแหละ ฟีน่าขาจากแปดร้อยห้าสิบเนี่ยขอลดได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย พี่เอาตรงๆนะ พี่จำจำฟีน่าดีๆนะ ฟีน่าขายมาสี่ห้าหกปีอะฟีน่าไม่เคยลดราคาขายตัดราคาให้กับลูกค้าใดลูกค้าหนึ่งสักคนเลย เอาจริงๆ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องน้อยใจนะหนึ่งขวดปริมาณสามสิบมิลราคาแปดร้อยห้าสิบบาท ถ้ามันจะเห็นผลมันจะมีคำตอบตั้งแต่ขวดแรกที่คุณใช้ทุกวัน ในหนึ่งสัปดาห์แรกหรือว่าสองสัปดาห์แรก โอเคไหมเอ่ย แต่ถ้าใช้ไปใช้มานะคะหนึ่งเดือนเอาตรงๆนะ เฮ้ย มันยังไม่เห็นผลว่ะ ลูกค้าจบได้เลย ลูกค้าฟีน่าขอแบบคนง่ายๆ เข้าใจง่ายๆเลยนะ ลูกค้าจบได้เลย ไม่จำเป็นต้องกลับมาซื้อต่อเลย เข้าใจไหมคะ งงไหมเอ่ย ถ้าใครงงพิมพ์ในแชทใต้แชทได้เลยนะนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนโทรมาสอบถามได้ หรือคอมเมนต์สอบถามได้นะคะ ลูกค้ากรณีรีวิว ลูกค้าอยากดูรีวิวแนะนำนะ รีวิวมันไม่สามารถขึ้นเป็นภาพจออะไรแบบนี้ได้นะคะ ลูกค้าแนะนำนะ ใครที่อยากได้รีวิวนะคะ อยากดูรีวิวของลูกค้าที่สั่งซื้อกับฟีน่าจริงๆ ฟีน่าสอนยังไงอะไรยังไง เห็นผลยังไง การตอบรับของลูกค้าแต่ละคนมันเป็นยังไง ทักมาในไลน์ส่วนตัวนะ เพิ่มเบอร์โทรศัพท์ได้เลย หรือว่า ไอ ดี ไลน์นะคะ ตามนี้ได้เลยนะคะ บอกเลย อยากจะเพิ่มขนาดแบบปลอดภัยนะ ไม่มีผลข้างเคียง สินค้ามีอย.ผ่านอย.เป็นที่เรียบร้อย น้ำมันอูฐหนึ่งขวดปกตินะหนึ่งหลอดปริมาณสามสิบมิลสามารถเพิ่มได้เกือบหนึ่งกิโลภายในหนึ่งเดือน เอ้ยไม่ใช่หนึ่งนิ้วภายในหนึ่งเดือน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการนวดของแต่ละคนนะ ขึ้นอยู่กับสภาพความอ้วน ความผอม ความสมดุลของแต่ละคน เข้าใจไหมคะหนึ่งหลอดปริมาณสามสิบมิลเท่ากับหนึ่งเดือนที่คุณต้องใช้ให้หมดภายในหนึ่งเดือน ไม่ใช่ว่าอุดหนุนไปแล้วหนึ่งหลอดห้าเดือนยังไม่หมดอะไรกันวะอะไรประมาณนี้เนาะหนึ่งหลอดแปดร้อยห้าสิบบาท ใครที่สนใจอยากได้สองหลอดเอาตรงๆนะหนึ่งหลอดแปดร้อยห้าสิบ สองหลอดลดอยู่ที่โปรโมชั่นนะลดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ใครก็ตามที่สั่งสามหลอดนะสามหลอดใหญ่ในระยะเวลาสามเดือนเฮ้ยกูเปย์ให้เต็มที่เลยนะคะสามหลอดใหญ่ในราคาโปรโมชั่น สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ฟีน่าจะมีตัวแถมเป็นน้ำมันขวดเล็กหนึ่งหลอดเล็กแถมให้ฟรีๆเลยก็ได้มูลค่าสามร้อยห้าสิบบาทแถมให้ฟรีก็ได้หรือถ้าลูกค้ามีความต้องการเฮ้ยอยากจะได้ของแถมเป็นยากินบ้างอะไรประมาณนี้เดี๋ยวฟีน่าจะมีของแถมเป็นอาหารเสริมชายฟรีให้หนึ่งกล่องในมูลค่า สี่ร้อยบาท แต่สำหรับของแถมนะลูกค้าจำเป็นต้องเข้าใจนะใครที่สั่งหนึ่งหลอดหนึ่งหลอดราคาปกติแปดร้อยห้าสิบ สองหลอดโปรโมชั่นลดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ สามหลอดราคาลดอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ แถมของแถมหนึ่งชิ้นนะคะโอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเหมาเหมาห้าสิบบาทโอเคไหมเอ่ยนะคะอันนี้ในการเพิ่มขนาดนะคะ แล้วก็ ขอฟีน่าขอชี้แจงอย่างหนึ่งนะอันนี้เป็นแบรนด์ของน้ำมันน้ำมันอูฐนะฟีน่าจะมาแนะนำในภายใต้แบรนด์อูฐอันตรานั่นเองนะคะภายใต้แบรนด์อูฐนะคะตัวนี้เป็นอาหารเสริมชายนะคะบอกเลยตัวนี้นะคะตัวนี้แหละนะคะบอกเลยใครที่มีปัญหาไม่แข็งไม่อึดไม่ทนมีปัญหา นกไม่ขัน เรื่องสุขภาพใดๆก็ตาม นะคะ ลูกค้าต้องยอมรับนะคนเราอายุนับวันมันก็ยิ่งเพิ่มเอาตรงๆนะสามีฟีน่าแกก็ยังกินอยู่ เหตุผลอะไรทำไมสามีฉันต้องกินแน่นอนเราก็ใช้งานมันนะคะแล้วก็สุขภาพแต่ละคนอายุแต่ละวันมันก็เพิ่มขึ้นนะคะมันไม่มีผู้ชายคนไหนบนโลกนี้ที่จะแบบว่า ทั้งทั้งหมดสมาชิกบนโลกนี้มีหนึ่งร้อยคนหนึ่งร้อยคนเนี่ยเฮ้ยอึดทนนานโดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งยามันมันไม่มีอยู่จริงนะมันมีก็ไม่กี่คนเพราะว่ากรุ๊ปเลือดแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแล้วก็การดูแลการรักษาสุขภาพของแต่ละคนไม่เหมือนกันคนนี้ดื่มเหล้าคนนี้สูบบุหรี่คนนี้ดื่มน้ำท่อมมันไม่เหมือนกันนะคะลูกค้าเข้าใจไหม ประเด็นคือเอาพูดง่ายๆใครที่มีปัญหาในด้านเครื่องยนต์นะแนะนำเลยถ้าอยากได้แบบปลอดภัยแบบไม่ไม่มีสารเคมีเลยฟีน่าเชียร์ตัวนี้นะคะบอกเลยตัวเนี้ยเอาตรงๆนะอย่างที่ฟีน่าบอกสามีฟีน่ากินอยู่ ถ้าไม่ดีจริงฟีน่าเองก็คงไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีวะจะพูดข้อมูลอะไรดีวะในเนี้ยนะคะบอกเลยตัวนี้ลูกค้าใครที่มีโรคประจำตัวก็กินได้นะคะวิธีกินง่ายๆตื่นนอนตื่นเช้าขึ้นมาตอนที่ท้องว่างนะตื่นนอนขึ้นมา หยิบทานวันละหนึ่งแคปซูลทานวันละหนึ่งแคปซูลทุกทุกเช้านะคะ ก่อนอาหารเช้าวันละหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดทุกวัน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  แล้ว แล้วลูกค้าจะรับรู้ได้เลยว่าเฮ้ย นี่มันประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วหวานนี่มันประมาณสองสัปดาห์แล้วนะเฮ้ย รู้สึกว่ามันดีกว่าเดิม นะลูกค้า สมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะฟีน่าชอบตัวนี้โคตรโคตรเลย จากที่มีปัญหาเสร็จเร็วนะคะเราจะเราอะฟีน่ารับรู้ได้เลยว่าเฮ้ย มันนานกว่าเดิมจริงๆนะประมาณนี้นะคะลูกค้ามันไม่มีสารเคมีมันมันเป็นสมุนไพรที่ปลอดภัยที่สุดใครที่มีโรคประจำตัวก็กินได้นะคะนะคะไม่ต้องห่วงนะคะน้ำมันอ่าอันนี้เป็นแบรนด์อูดนะในหนึ่งกระปุกมันจะมีสามสิบแคปซูลสามสิบแคปซูลนะคะสามสิบเม็ดในหนึ่งกระปุกเท่ากับว่าลูกค้าสามารถกินได้หนึ่งเดือนเลย แปดร้อยห้าสิบบาทเพื่อสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกนะคะดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะแปดร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนตกวันละสี่สิบกว่าบาทเอ๊ะไม่ใช่สิตกวันละยี่สิบกว่าบาทยี่สิบแปดหรือว่ายี่สิบเท่าไหร่ไม่รู้ฟีน่าจำไม่ได้ วันละยี่สิบกว่าบาท เพื่อรักษาสุขภาพของตัวเอง ไม่มีผลข้างเคียง ไม่มีสารเคมี ไม่อันตรายนะคะยาอูดนะคะเป็นอาหารเสริมชายสมุนไพรแท้นะคะ ทานแล้วเนี่ย ขยายหลอดเลือดได้ดีบำรุงในเส้นเลือดได้ดีอะไรได้ดีบอกบอกเลยไม่ต้องห่วงนะคะใครที่จะพัฒนาตัวเองดูแลตัวเองจากวันนี้เพื่อวันข้างหน้าให้ดีโดยที่ปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียง แนะนำตัวนี้ยาอูดนะคะ เน้นในด้านสุขภาพเป็นหลักนะคะเน้นในด้านสุขภาพเป็นหลักนะแต่ถ้าใครที่มีความต้องการอยากจะเพิ่มขนาดกินอ่านวดบอกเลยกินยากินไม่ได้มีส่วนช่วยในการเพิ่มขนาดได้โอเคไหมคะนะคะแต่ถ้าอยากจะเพิ่มขนาดทั้งอยากดูแลตัวเองจากภายในสู่ภายนอกทั้งอยากเพิ่มขนาดลูกค้าสามารถจัดเป็นคู่ได้เลย จัดเป็นคู่ได้เลยนะคะราคาเนี่ยที่จริงอ่ะถ้าคู่อ่ะมันจะตกประมาณแปดร้อยห้าสิบบวกแปดร้อยห้าสิบก็จะตกประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถูกไหมอ่ะนะคะอันนี้บอกเลยถ้าลูกค้าซื้อมาเป็นเซ็ตบอกเลยในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท หนึ่งพันสี่ร้อย บาท หรือว่า สี่ร้อยห้าสิบ บาทก็ไม่รู้เหมือนกันฟีน่าจำผิด อาจจะไม่แน่ใจเดี๋ยวฟีน่าจะขึ้นราคาให้นะคะ บอกเลยโคตรคุ้มนะคะ ใครที่ต้องการเฉพาะอาหารเสริมอย่างเดียวของยาอูดนะ หนึ่งกระปุก สามสิบ เม็ด หนึ่งกระปุกราคา แปดร้อยห้าสิบ ราคาเหมือนกันเลย เอาแบบนี้ลูกค้าตั้งใจฟังดีๆนะ ราคายากินกับน้ำมันนวดของแบรนด์อูดเป็นราคาเหมือนกัน หนึ่งชิ้น แปดร้อยห้าสิบ สองชิ้นเมื่อไหร่ลดอยู่ที่โปรโมชั่นนะลดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ สามชิ้นฟีน่ามีของแถมซึ่ง สาม ชิ้นในราคา สองพันห้าร้อยห้าสิบ แถมฟรี หนึ่ง ชิ้น จะแถมอะไรก็ได้สามารถสอบถามเบอร์เป็นเบอร์โทรได้นะคะ ลูกค้าวิธีการสั่งซื้อเนี่ยง่ายๆ ยกยกหูขึ้นมา ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม สอง สาม นะคะ โอนหรือว่าเก็บเงินปลายทางถ้าไปทางบวก ห้าสิบ บาทนะ งงไหมคะ เก็บเงินปลายทางบวก ห้าสิบ บาทนะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยบอกเลยนะคะ หรือว่าสามารถสั่งผ่าน ไลน์ก็ได้ ไลน์ก็ได้นะคะ โอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวก ห้าสิบ บาท เพียงลูกค้าแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์แค่นั้นเองนะคะ โอนหรือว่าไปทางแค่นั้นเอง ฟีน่าส่งของให้ทุกวันนะ วันสองวันสามวันอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ โอเค ใครที่สนใจสินค้าตัวไหนสอบถามกันมาได้นะคะ แบรนด์อูดอันตราบอกเลยของดีจริงนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สอบถามได้ค่ะ